สวีดัสสวัสดี วันนี้อยู่กับผม ARTzRBX กับ Roblox Map Anime Last Stand วันนี้ก็จะมาสอนทำ Godly Denji ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อัปเดตนี้ล่าสุดก่อนอื่นเข้าเกมมา เราต้องเตรียมตูด เอ้ย เตรียมตัว <laughs> ก็ตัวที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวเนี้ยหาได้จากโลกสองตู้สามนะครับ ส่วนเดนจิเดนจิร่างนี้เป็นร่างที่หาจากตู้ได้ทั่วไปเลย ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสุ่มมาแล้ว ไปเริ่มที่ quest แรกกันก่อนเลย quest แรกของ Godly Denji นะ ต้องหาธาตุมืด หนึ่งพัน ชิ้น อันเนี้ยก็ผมจะบอกว่าถ้าใครมี Object ตรงเนี้ย Essence Selector เนี่ย ก็สามารถแลกได้เลยนะ อย่างสมมุติผมขาด แปดร้อย อ่ะ ผมก็จะแลกไปเลย อ่าผมจะแลกเป็นธาตุมืดปุ๊บ อ่า quest ขึ้นนะ อันนี้คือ quest ขึ้น อันที่สอง Evo ตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้หายังไงก็กดที่นี่เลย ตู้สามโลกสองก็จะเป็นตัวนี้นะ ส่วน quest ที่สาม Evo อาคา อาคานี้หายังไงไปกดไปที่ raid ไปที่ Survivor อ่า นี่อาคา จะการันตี สามสิบ ตานะ โอกาสออก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ quest อันนี้ Evo Euro หรือเปล่า War Demon ไอตัวเนี้ยก็คืออันนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้หายังไง ตัวนี้หาจาก dungeon นะครับ นี่ dungeon อยู่นี่ การันตี สามสิบห้า ตา โอกาสออก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด่านนี้ก็ถือว่ายากนะ ต้องมีตัวธาตุแสงดีๆสักตัวหนึ่งถึงจะผ่าน ธาตุแสงดีๆก็พวกอิจิโกะ วาตุกะ อะไรประมาณนี้ หรือไม่ตัวอื่น เคลียร์ Legend Stage อันนี้ก็คือเคลียร์ Legend Stage ยี่สิบ รอบก็คือเคลียร์ด่านมันเลย Story Legend Stage เนี่ยครับ จะ stage ไหนก็ได้ครับ แต่ผมก็แนะนำให้ลง stage สองนะ เพราะมันได้อันนี้เยอะ ไปดู quest ต่อไปครับ อันนี้ก็ลง dungeon ยี่สิบ ตา และต้องเลือก สาม buff ขึ้นไป สาม buff คือเลือกยังไง ไปดูครับ เดี๋ยวเราก็เลือกอะไรก็ได้ที่มันแบบให้เราแบบลงง่ายที่สุดอะก็ถือว่าลงง่ายนะ แต่ต้องมีธาตุแสงนะ เช่นอิจิโกะ ส่วน quest อันนี้เคลียร์ Survivor สิบ ตา โดยต้องเลือก buff อันนี้เท่านั้น ไปดูกันครับ นี่เข้า Survivor นี่ครับ ต้องเลือกอันนี้เท่านั้นนะ แล้วเราจะเลือกอันไหนอีกก็ได้ ตามใจเราถ้าเราลงไหว แต่แอดก็พยายามแนะนำว่าเลือกสักหนึ่งสองสาม buff ก็พอละ ก็พอให้มันได้อันนี้เยอะๆ เพราะยังไงไอ้ของพวกเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยต้องเอาไปใช้แลกของใน Survivor อยู่ดี ในร้านค้า มาดูถึงเรื่องของ Evo ทั้ง สี่ ตัวของ Evo Denji ร่างแรก อันนี้หาจากไหน อันนี้ก็หาจากโต๊ะ craft นะครับ นี่โต๊ะ craft อันไหนนะ อันนี้ โอเค ก็ใช้ชาร์จตามนี้เลย พอ Evo ปุ๊บ ก็จะมาเป็นร่างนี้ เรามาดูของ Evo ตัวที่สองกัน ของ Evo ตัวที่สองก็ใช้ประมาณนี้ ไฟ Essence สามร้อย Mythic Charge สิบ Regen ยี่สิบห้า Epic ห้าสิบ ส่วนของ Evo หาจากไหน หาจากร้านค้า Survivor นะครับ นี่อันนี้ผมก็จะซื้อมาเลยแล้วกัน มา เรียบร้อย เดี๋ยว Evo ไปเลยแล้วกัน นี่แล้วก็ Evo ไปได้เลย อ่า พอ Evo เสร็จปุ๊บ quest ก็จะเสร็จ นี่ อันนี้ ต่อไปก็ Evo ตัวอาคา ของ Evo อาคาเนี่ย มันหาได้จากพวกด่านนะ อันเนี้ย อันแรกอะ่ะ ก็คือแบบถ้าเราแบบอยากรู้ว่าของมันหาจากไหนอะ่ะ เราก็ติ๊กไปที่ตรงนี้ได้เลยนี่ มันก็จะมีบอกว่า Act สาม Legend Stage ก็อันนี้หาได้จาก Legend Stage Act สาม เป็นด่าน เป็นด่านของมันนะ นี่ มันจะมีชื่ออยู่ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็หาได้จาก Act หนึ่ง Story ส่วนอันนี้ก็เป็น Story Act หก อันที่สี่เป็น Dungeon นะ หาได้จาก Dungeon ก็ Dungeon ของมันอะที่เราลงกันอะยังไงก็ทุกคนก็ต้องได้ครบอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ Survivor Hell ต้องลงระดับ Hell ขึ้น ถึงจะได้นะ แล้วก็ใช้ธาตุมืดสามร้อย Mythic Charge แปด Regen ยี่สิบ ม่วงยี่สิบห้า ดูเสร็จ quest ก็จะขึ้นนะครับ นี่ราคาต่อตัวต่อไปก็ยูโร ยูโรก็จะใช้อันนี้หาได้จากไหน อันนี้ก็หาได้จากร้าน dungeon นะ ร้านค้า dungeon shop อันนี้ก็ธาตุสามร้อยห้าสิบ Essence Devil นี่ก็หาได้จาก Legend Stage Mythic Charge เจ็ด แล้วก็ Spirit Charge สิบห้า มาต่อกันที่ อ่า อันนี้ก็ quest นี้ก็ลงอินรอย wave ดันมันนะ ระดับ Nightmare ส่วนอันนี้ที่ทำถามกันมาเยอะๆ ก็คือ ควบคุมตัวมันอะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยใน map ก็มาสำหรับ quest อันนี้ quest Godly ที่ให้ control เพื่อน ห้าครั้ง ก็ control ก็คือ control unit อะ กดไปเลย แล้วเราก็เลือกสักตัวหนึ่งในเนี้ย กดไปเลย ปุ๊บ อ่า ขึ้นละ โอเค ก็ทำให้ครบห้าครั้ง ก็ทุกๆการกดควบคุมอ่ะ คือเราต้องขายตัวก่อนนะ ถึงเราจะกดได้อีก เราจะควบคุมได้อีกครั้ง เราก็ขายตัวไปก่อนเลยนะ แล้วก็วางตัวใหม่ปุ๊บ แล้วกด skill กด control ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็ quest อันนี้ก็เสร็จแล้ว ควบคุมห้าครั้ง แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ craft ของ ก็เราก็ craft หลอดเหลืองแล้วเราก็ไปลงหาให้ครบนะ ก็ลงได้จาก Infinity โลกหนึ่งโลกสองก็ได้ มัน drop จากบอส มีโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอดก็หาไปแล้วปุ๊บ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราหาได้สี่หนึ่งแล้วอ่ะ ก็คือเราเติมเต็มหลอดแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไปสามารถ craft ได้อีกหนึ่งนะ พอดี เราก็มา craft อันนี้ได้เลย อันนี้อาจจะไม่มีก็ craft cosmic cosmic ก็ ไปลงธาตุเหมือนเดิมทุกธาตุแล้วก็เอามารวมกัน craft เลย นี่ก็ craft ไปอ้าวไม่เสร็จ quest <laughs> ลืมกดรับ quest นะ <laughs> โทษที รับ quest ไปเลย นี่พอเราทำ quest จนเสร็จ เราก็จะได้ อันนี้ ที่ Evo ไปเลย แล้วเราก็มาตรงนี้ใหม่ ครับ Evo ได้เลย Evo Denji ก็จะใช้ของประมาณนี้นะครับ เดนจิเรียบร้อย โอเคก็เสร็จสิ้นสำหรับ Godly Denji ตัวใหม่ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปรีวิว สวัสดีครับ